Come on, come around. I've been feeling down, sick and tired of feeling like I'm living in a ghost town. Come on, come around. Lost and never found, sick and tired of feeling like. You might think I've got it all,
อ๋ออ๋อ
but I'm as
ซูมยิงระยะนี้เลยนะ
as you.
<laughs>
And yeah, I try to work
อยู่ตรงกลางหมดเลยอะ
my problems, but I
ตึกวายกำ
been laying all night waiting
โอเคมาทัน ยังดวงดีนะเพื่อนนะ
running back to me again.
ตึกข้างหน้าน่าจะมีนะฮะ
And I've been going crazy looking
บอทหรือเปล่า โอเคน่าจะบอทแหละ
at the past. Was it
อยู่เป็นตี้เลยมั้งเนี่ย
It might be dark
ข้างหลังคงไม่มีเนาะ เอ้า คนนั้นน่ะ
Just hold on a little longer. I promise things gonna be alright. I've been all night
โอ้ซ้อมเลย ซ้อมเพื่อนเราเหมือนกัน
And I've been going crazy
ตาละเบอร์3อยู่ไหนข้างนอก
photos. Back at the past, yeah. Going crazy looking at
ยิงไม่โดนเนี่ย
photos. Look back at the past, yeah.
ข้างหลังก็มา โอเค เขาเข้าตึกเดิมเลย เดี๋ยวนะปีนมาแบบนี้เลยเหรอ โอ้โห ทุกทิศทุกทางเลยครับบูทแคมป์ตอนนี้ ไปไหนไม่ได้เลยคนจะหมดแล้วเนี่ย อือหือ ซ้อมไม่ทันอีกนิดนึง ถึงไหม ไม่ถึงฮะ อีกนิดเดียว ข้างหลังยังมีนะ ไอ้ฝั่งเนี้ย ไปก่อน วงมาแล้ว วงแรงมากเลยจะวงสุดท้ายแล้วเนี่ย โอ้ผมไปไม่ทันวงแน่เลยโอ้ โอ้โห คมนะเนี่ย โอเค <laughs> ตึงกันเกิน เออ โอเค <laughs> ตีหนึ่งพอดีมั้ง ลงตรงนี้ เยอะมากฮะ <laughs> ตรงนี้ มุมดีมุมเดิมที่เราชอบ โดนข้างหลังตลอด ฮึบ ไม่ถึง เขาเรียกว่าปลาพอเป็นพิธี มีระเบิดให้ใช้นะ มีกี่คนวะเนี่ย <laughs> โอ้ โอเค
Empty with hopes, looking for a special place, maybe.
โอเคนะบอทนะฮะ <laughs>
And if you feel it too,
Yeah, we
โอ้บอทเยอะมากเลย หืม บนเขาเหรอ ไหนเอ่ย ไม่โดน โอ้ <laughs> โอเคเพื่อน เพื่อนซ้อมให้แล้วนะ อ๋อมีอีกเหรอ นั่งทำไมก่อน ยิงไม่โดนเลย ไกลเกินนะฮะ นึกว่าเขาจะยิงเรา ผมมองอะไรไม่เห็นเลยอะ เพื่อนมาเล่นในบ้านดีกว่าไหม อ่ะ ไม่นะ <laughs>
Sorry, I really wanna work this out. I wish I didn't have to say these words to make things. I was wrong. What seems right ain't always gold.
กำ
I understand if you don't wanna take it, but at least I'll try to make it right.
โอ้โห เกือบตาย ผมว่าผมไม่ควรนั่งยิงไงยิงไม่โดนเลย
If only you could see all the pain that it put me through, then maybe you would believe me.
สโมกฮะ
Believe me.
ข้างล่างตรงโกดัง แต่ไม่รู้ตรงนี้มีไหม
Wrong. What seems right ain't always gold. I understand if you don't wanna take it, but at least I'll try to make it right.
เหลือ2คน ไป
To make it
วิ่งมาแล้ว
To make it right.
โอเคฮะ คนสุดท้ายละ อยู่ไหนเอ่ย
To make it right.
เขาตี้เดียวกันนี่ เอ้า
To make it right.
โอเค ไปตายวงเหรอ ตายวงเหรอหรือยังไง อันนี้ไม่รู้นะฮะ ไม่ตายยังไงวะเนี่ย
Hold me.